ครับผมนะฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู หลังจากที่เรามีการคลายล็อกเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับก็มีเรื่องของกิจกรรมทางสังคมเนี่ยที่สามารถกลับมาทำได้หลายอย่างเนี่ยเป็นปกติแล้วหลายอย่างยังคงมีมาตรการในการควบคุมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ อ่า
สิบเก้า นะครับแต่ว่าประเด็นหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับล่าสุดวันนี้ฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเขาก็ต่อเวลา แรงงานสี่สัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา รวมถึงเวียดนามครับให้สามารถทำงานภายในประเทศเพิ่มเติมได้หลังการคลายล็อกโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ครับ พาคุณผู้ชมไปดูมติของคณะรัฐมนตรีนะครับล่าสุดเนี่ยเขาเห็นชอบให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่มีสถานะถูกต้องที่ประสงค์จะทำงานต่อไปนะครับก็ประกอบไปด้วยกลุ่มที่มีมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น คน อยู่และทำงานได้ไม่เกิน สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเห็นชอบให้กลุ่มคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องนะครับที่ประสงค์จะทำงานแล้วก็มีนายจ้างสามารถอยู่และทำงานเป็นการชั่วคราวได้ไม่เกินวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหากประสงค์จะทำงานต่อไปสามารถอยู่แล้วก็ทำงานเป็นการชั่วคราวได้ไม่เกินวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยต้องดำเนินการตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยและประกาศกระทรวงแรงงานที่เกี่ยวข้องซึ่งได้รับทราบข้อมูลผ่านนายจ้างสถานประกอบการนะครับว่ายังมีความต้องการแรงงานไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนครับ
ค่ะสำหรับแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มคนต่างด้าวที่มีสถานะที่ถูกต้องนะคะหรือว่าแรงงานต่างด้าวที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกันได้แก่กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่รับการตรวจลงตาหรือตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรภายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะหากต้องการทำงานต่อไปเนี่ยให้ยื่นขอใบอนุญาตทำงานแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดก่อนที่ใบอนุญาตเดิมเนี่ยจะสิ้นอายุลงเพื่อเพื่อที่จะทำงานได้อีก สอง ปี โดยทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการตรวจจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจากเดิมเนี่ยก็คือวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในส่วนของข้อที่สองเนี่ยกลุ่มที่รับการตรวจลงตาหรือว่าตรวจใบอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรภายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากต้องการทำงานต่อไปค่ะให้ยื่นขอใบอนุญาตทำงานแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดก่อนที่ใบอนุญาต ก่อนที่ใบอนุญาตเดิมนะคะจะสิ้นอายุลงโดยนายทะเบียนเนี่ยจะอนุญาตให้ทำงานคราวละหนึ่งปีรวมสองครั้งถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการบริหารจัดการคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สี่ สัญชาติด้วยกันก็คือกัมพูชา ลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนามค่ะ
ก็อันนี้ให้นายจ้างนะฮะสามารถยื่นบัญชีรายชื่อแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับต่อกรมการจัดหางานได้ รวมถึงยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวได้นะฮะภายใน หกสิบ วันหลังจากยื่นรายชื่อความประสงค์แรกแล้วนะครับจากนั้นก็จะต้องชำระค่าธรรมเนียมค่ายื่นคำขอฉบับละหนึ่งร้อยบาทรวมถึงค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานฉบับละเก้าร้อยบาท ให้คนต่างด้าวครับใช้ใบรับคำขอดังกล่าวคู่กับใบเสร็จรับเงินเพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่าคนต่างด้าวเนี่ยได้รับการผ่อนผันให้สามารถทำงานได้จนกว่าจะได้รับใบอนุญาตทำงานตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งหลังจากการดำเนินงานตามขั้นตอนเสร็จสิ้นนะครับก็จะสามารถทำงานอยู่ได้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากต้องการทำงานต่อครับก็ยื่นขอต่อใบอนุญาตทำงานแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดก่อนใบอนุญาตเดิมสิ้นอายุโดยนายทะเบียนครับจะอนุญาตให้ทำงานคราวละหนึ่งปีอย่างที่นำเรียนไปนะฮะรวมแล้วสองครั้งก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถต่อได้สองครั้งนะฮะแล้วก็ ทำงานได้จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะทั้งนี้การดำเนินงานของคนทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็สามารถเริ่มดำเนินการได้หลังจากประกาศกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ประกาศของกระทรวงแรงงานเนี่ยมีผลบังคับใช้ฮะ อ้าวนี่เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งนะฮะหลังจากมีการคลายล็อกเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเศรษฐกิจเริ่มกลับมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับเคลื่อนกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเรียกได้ว่ามันต้อง
ค่ะ
ปกป้องเรื่องของสุขภาพ
อ่า
ด้านสาธารณสุขฮะแต่ว่าตอนนี้ ผ่อนคลายมาตรการได้แล้วเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงนะฮะความรุนแรงของโรคลดลงนะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยมีวิธีดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วได้รับวัคซีน จำนวนมากแล้วนะฮะก็เนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันต่อนี่หนึ่งกลไกฮะที่รัฐบาลพยายามขับเคลื่อนครับ
อ่า